ซีธรรมะสดชื่น หาซื้อได้ตามร้านค้าชาวอโศกทั่วไป
ผักสดสด ผลไม้สดสด ที่ผลิตจากมือของพวกเขาชาวกสิกร ออกมาเป็นผลผลิตไร้สารพิษ เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรา ตลาดนัด Boonniyom ไร้สารพิษ ทุกเช้าวันอาทิตย์ ณ ชุมชนปฐมอโศก และสันติอโศก
ท่านผู้ชมคะ งานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีที่ศีรษะอโศกสำหรับปีนี้นับว่าพิเศษกว่าทุกปี เพราะมีโครงการใหญ่ที่ชาวอโศกต้องร่วมแรงร่วมใจช่วยกันทำเพื่อสร้างปัตภีพุทธให้มีผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ขึ้น เมื่อถึงเวลาที่อบายมุขที่แฝงมาในรูปของกีฬาฟุตบอลกำลังกลายเป็นธุรกิจระดับชาติ ที่จะมอมเมาเยาวชนและคนยากคนจนทั้งหลาย ให้ผนึกวิญญาณร้ายฝังแน่นกับการพนันมากขึ้น โดยพณท่านนายกรัฐมนตรี มีดำริจะซื้อหุ้นทีมหงส์แดงจากประเทศอังกฤษ โดยการระดมหุ้นจากการออกสลากกินแบ่งงวดพิเศษดังที่เป็นข่าวมาตลอด เพราะท่านเป็นกังวลกับธุรกิจอบายมุขเรื่องดังกล่าวมาก จึงได้เขียนจดหมายถึงพณท่านนายกรัฐมนตรี พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรให้ระงับโครงการดังกล่าว เชิญติดตามรายละเอียดเลยค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของชาวอโศกเป็นอย่างยิ่ง ที่การขยายปัตภีพุทธที่สันติอโศกจวนจะใกล้ความเป็นจริงมากแล้วค่ะ จากเดิมที่มีผืนแผ่นดินเพียงประมาณ 3 ไร่ ที่คุณยายสันติยาวีรพันธ์บริจาคให้เมื่อ 28 ปีก่อน และอาศัยบุญบารมีของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ที่นำพาชาวอโศกก่อสร้างถาวรวัตถุ เพื่อใช้ในการทำนุบำรุงพุทธศาสนาด้วยวิถีอโศก บัดนี้การขยายผืนแผ่นดินปัตภีพุทธได้ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความร่วมมือร่วมใจผนึกวิญญาณสารสร้างบุญร่วมกัน จนขณะนี้มีผืนแผ่นดินกว้างขวางเกือบ 10 ไร่ ในงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธที่ศีรษะอโศก เมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2546 พ่อท่านได้กรุณาชี้แจงให้พุทธบริษัทชาวอโศก ได้รับทราบถึงการระดมทุนและเป้าหมายเพื่อขยายปฐพีพุทธดังกล่าว
หนึ่งฟ้าไปคุยด้วยหนึ่งฟ้านี่เป็นรุ่นเดียวไม่ใช่รุ่นเดียวเป็น จุฬาบัญชีจุฬาจบบัญชีจุฬามานะคุณมาลีนี่รุ่นแก่รุ่นเก่าแกตายก็อายุ80นะ ก็แม่บัญชีด้วยกันนะหนึ่งฟ้าเขาก็จบบัญชีมาด้วยกันนะแม่พี่คุยกันดิบดีถูกคอพูดไปพูดมาก็ลองจีบดูว่าจะซื้อจะขายไงแกก็บอกว่าเอา300 ล้าน จนอยู่ไปอยู่มา แกเสียชีวิตไป มีลูกชายคนเดียว สุดท้ายพอแกตายปุ๊บ ลูกชายก็รีบมาติดต่อเลย ไอ้ที่จะขายแล้วมันจะราคาเท่าไหร่ แกคิดสรตะมาหมดแล้วแกคิดเสร็จมาหมดแล้ว แกก็บอกว่าผมเอา40 ล้านเน็ตแกว่างั้น นี่มา40 ล้าน เอ๊หูฝาดหรือเปล่าอาตมาก็บอกโทรไปบอกคุณจำลองสิ โทรไปบอกคุณจำลองคุณจำลองบอกโอ้โหทำไมเยอะนักอ้าวเราว่าถูกคุณจำลองว่าเยอะซะอีกเนี่ยแม่ยังไงชักเลือดชักเนื้อยังไงก็ต้องเอากันให้ได้กัน40 ล้านว่างั้น พอเสร็จแล้ว40 ล้านเราก็ไม่รู้เรื่องนะเราก็นึกว่าจะ40 ล้านเท่านั้นนะ ไปสอบทานดูสิว่าเราจะเสียค่าโอนยังไงคกแกบอกว่าเน็ตนี่แกบอกแกไม่รับผิดชอบนะค่าโอนค่าอะไรค่าอะไรเราไม่รู้นะตอนนั้นเราไม่ได้คิดถึงว่าค่าภาษีมรดกด้วยนะเราไม่ได้คิดนะ เราไม่รู้ตอนนั้นเราก็ไม่คิดพอไปทาบทามทางไปถามทางที่ดินเขาก็ประเมินราคา ประเมินของเขาก็คิดว่าที่ดินนี่ที่นี่ขณะนี้ราคาประเมินมันตารางวาละ 43,000 43,000 มัน 1,177 ตารางวา มันก็ปาเข้าไป51 ล้านกว่าๆและเขาก็คิด ค่าอาคารพวกทาวน์เฮาส์พวกอะไรไตรอยู่นั่นนะเขาก็คิดอีก15 ล้านเสื่อมแล้วอะไรแล้วเขาก็คิดรวมเหลือ15 ล้าน ค่าอาคารรวมแล้วก็เป็น65 ล้าน ทีนี้แกบอกว่าเอา40เน็ต40 ล้านเน็ตแสดงว่าแก ไม่รับผิดชอบในเรื่องค่ามรดกภาษีมรดกภาษีอะไรแกไม่รับผิดชอบเลยพูดกับแกก็บอกขอลดอีกหน่อยเถอะ แกก็แน่เหมือนกันนะโอ้โหแกแฟรงค์แก โอ้โหแกเจ๋งเหมือนกัน นะผมขอ35เน็ต40 ล้านลดลง5 ล้านนี่ ต้องถือว่าใจถึงคนเราเนี่ยนะเราก็ไม่กล้าต่ออะไรอีกมากมาย นะแกลดอีก5 ล้านแล้วก็บอกโอ้โหยังไงก้มหน้าก้มตากัดฟันสู้แล้วกัน แล้วแกก็บอกว่า35นี่ขอ3 เดือนนะ ขอ3 เดือนนะจ่ายหมด3 เดือน แล้วก็บอกเอ้ย3 เดือนก็3 เดือนว่าลดลงไปตั้ง5 ล้านนี่มัน ก็ มันพอสมควรนะยังไงยังไงก็ลอง นะประกาศเราอย่างไรอย่างไรเราก็จะต้องนะลงทุนสร้างนะสร้างสรรค์ Boonniyom ละอีงวดนี้ยังไงยังไงนะสร้างสรรค์ Boonniyom นะระดมจิตวิญญาณ นะลงหลักปักฐาน สืบสานพุทธศาสนากันอีงวดนี้นะยังไงยังไงเราก็ต้องเอาแน่ นะ3 เดือนเป็น3 เดือนนะ เพราะงั้นใน3 เดือนนี้เราจะต้องมี30นะเราหมกลงเซ็นแล้วเสร็จแล้วเรา5 ล้านก่อนเรามัดจำไว้ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราจะต้องเร่ง30 ล้านให้ได้ก่อนภายใน3 เดือนนี้
จากวันนั้นถึงวันนี้ได้รับเงินบริจาคมาทั้งสิ้น 41,121,907 บาท 97 สตางค์ เหลืออีกเพียง 1,668,819 บาท 3 สตางค์ งานชิ้นใหม่ใกล้สำเร็จก็ด้วยความเสียสละของน้องพี่ชาว Boonniyom ทำให้ปฐพีพุทธมีผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ขึ้น เป็นข่าวฮือฮาและลือลั่นกันไปทั่วประเทศและทั่วโลกเลยนะคะ ที่พณท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร มีความต้องการซื้อหุ้นทีมฟุตบอลสโมสรดังของประเทศอังกฤษ ที่เรียกกันว่าหุ้นหงแดงนั่นแหละค่ะ วิธีการระดมหุ้นเพื่อให้คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ในการร่วมทุนด้วย คือการออกสลากงวดพิเศษ ซึ่งมีเงินรางวัลล่อใจสูงลิบถึง 1,000 ล้านบาท นักวิชาการและสื่อมวลชนต่างไม่เห็นด้วยกับวิธีการของท่านนายก ร่วมกันคัดค้านความคิดของท่านนายกอย่างกว้างขวางทีเดียว พ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ก็ไม่เห็นด้วยกับกรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีที่เอาอบายมุขมามอมเมาแก่คนยากจนมากขึ้น จึงส่งจดหมายเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีเลิกล้มการซื้อหุ้นหงแดง
ทำหนังสือปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีให้ทบทวนเรื่องนี้อีกครั้ง
เล่น กีฬามันไม่ใช่เรื่องจริงกีฬาเป็นเพียงว่าคนอาศัย พักผ่อนคนอาศัยคลายอารมณ์อะไรอะไรบ้างเท่านั้นแต่เมื่อเอากีฬายกฐานะกีฬามาเป็น อาชีพมาเป็นการเป็นงานมาเป็นสัมมากัมมันตะมาเป็นสัมมาอาชีวะ มันจึงชื่อว่าอบายมุขที่แท้จริง
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อเรียกร้องของพ่อท่านจะมีผลให้ท่านนายกเปลี่ยนความคิดที่จะซื้อหุ้นหงแดงนะคะ
ลูกเยอะ
ยายทำยังไงถึงมีลูก โอ้โหปุ๋ยหมักชีวภาพ
สีธรรมะสดชื่น หาซื้อได้ตามร้านค้าชาวอโศกทั่วไป
ยาสีฟันสมุนไพรปฐมอโศก มั่นใจ ทุกเวลา สะอาดทุกพื้นที่
ด้วยพลังคุณค่าแห่งธรรมชาติ สู่แชมพูสมุนไพรธรรมชาติดอกอัญชัน ที่มอบความงดงามของเส้นผมให้ดกดำเป็นประกาย มีชีวิตชีวา แชมพูผสมสมุนไพรดอกอัญชัน ผลิตโดยชุมชนปฐมอโศก หาซื้อได้ตามร้านค้าชาวอโศกทั่วไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อโศกจัดคอนเสิร์ตเพื่อช่วยเหลือท่านอังคารกัลยาณพงศ์กวีซีไรต์ซึ่งป่วยเป็นโรคหัวใจ โดยพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นประธาน ได้รับความร่วมมือจากศิลปินยุคต่างๆ อย่างล้นหลาม ประสบความสำเร็จในการระดมทุนเป็นอย่างดี ได้เงินช่วยเหลือกว่า 300,000 บาท นับเป็นปีที่ 3 ที่ชาวอโศกได้ร่วมกับองค์กรศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม ไปร่วมกิจกรรมสัมพันธ์ไทยเวียดนาม ที่บ้านแด่แผ่นดินของคุณนิติภูมินวรัตน์ นักคิด นักเขียน และนักวิทยุโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย โดยมีพณท่านปองพลอดิเรกสาร ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมากล่าวเปิดงาน ข่าวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของพวกเราชาวอโศกก็ว่าได้ คือการที่ประชาชนนับพันร่วมผนึกวิญญาณบุญ ลากเรือลำใหญ่ที่สุดของลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่บ้านราช อุบลราชธานี ขอเชิญติดตามรายละเอียดค่ะ
อาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคม 2547 ชาวอโศกได้จัดงานคอนเสิร์ตเพื่อช่วยเหลือกวีซีไรต์ อังคารกัลยาณพงศ์ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ มีพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นประธานการจัดงาน พร้อมกันในงานได้จัดเสวนาเรื่อง ร่วมค้นหาคุณค่ากวีเอก
และก็รู้เรื่องของศาสนารู้จักวัฏสงสาร รู้จักการเวียนว่ายตายเกิดรู้จักอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างอาตมา ขอยืนยันว่าอันนี้อาตมาเชื่อว่าท่านเป็นกวีมาตั้งแต่ไม่ใช่สายเลือดเป็นกวีทางวิญญาณต่อทอดวิญญาณมาจนชาตินี้
ว่าคุณค่าความเป็นศิลปินคุณอังคารนั้น วิเศษพิสดาร กว่าที่คนทั่วๆไปจะรับรู้ได้
อังคารพระธาตุแก้วนครศรี นิรมิตวิจิตรกวีวิเศษไว้ กัลยาณพงศ์พจีสุจริต
และบรรยากาศในงานที่จัดขึ้นมีความร่มรื่นของพันไม้ ช่วยให้จิตใจของผู้ร่วมงานและผู้ชมต่างรู้สึกผ่อนคลายและเป็นกันเอง สันติอโศกได้จัดโรงบุญบริการอาหารมังสวิรัติฟรี แก่ผู้ที่มาร่วมงานทุกท่าน มีนักร้องนักแสดงทุกรุ่นต่างมาช่วยเหลือมาแสดงกันอย่างคับคั่ง และในงานยังมีการประมูลภาพวาดจากจิตรกรศิลปินที่มาช่วยเหลือ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และเมื่อปิดงาน พ่อท่านได้มอบเงินรายได้ทั้งหมดให้กับกวีซีไรต์เป็นเงินจำนวน 300,000 กว่าบาท
ชาวอโศก พี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาต่างกัน และชาวเวียดนามผู้มาเยือนในวันนี้ทำให้บริเวณบ้านแด่แผ่นดินของคุณนิติภูมินวรัตน์ที่เขตลาดกระบังกรุงเทพจึงมากมายไปด้วยสีสันน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง ปีนี้นับเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ที่พวกเราชาวอโศกได้มาร่วมงานเพื่อต้อนรับชาวเวียดนาม ในงานนี้พณท่านปองพลอดิเรกสารที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมากล่าวเปิดงาน ในงานมีการเสวนาเรื่องศาสนาช่วยคนได้อย่างไรจากผู้แทนทั้ง 3 ศาสนา รองศาสตราจารย์ดร.ปกรณ์ปรียากร เป็นผู้แทนศาสนาอิสลาม พ่อท่านสมณโพธิรักษ์เป็นผู้แทนศาสนาพุทธ และบาทหลวงวิทยาแก้วแหวนเป็นผู้แทนศาสนาคริสต์ ผู้แทนของทุกศาสนาต่างให้ข้อคิดที่น่าสนใจแก่ผู้มาร่วมงาน คุณนิติภูมินวรัตน์ได้ขึ้นมากล่าวต้อนรับแขกผู้มาเยือนและผู้ร่วมงาน พร้อมกับมอบของที่ระลึกให้แก่ตัวแทนชาวเวียดนาม การแสดงที่งดงามตามประเพณีและวัฒนธรรมของแต่ละศาสนาสร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง การแสดงของชาวเวียดนามเป็นการแสดงของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยวิงประเทศเวียดนาม และมีการแสดงจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญของประเทศไทย สำหรับชาวอโศกมีการแสดงที่สวยงามของนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศก ปฐมอโศก ศีรษะอโศก น่าชมมากทีเดียวค่ะ
เพราะฉะนั้นการแสดงแล้วก็ชุด
ของเราดียิ่ง
สี่ภาคที่กำลังแสดงอยู่นี้คือตัวแทนจาก
ชื่อว่าโคกใต้ดิน ก็เป็นของสูงอยู่บนที่สูงสูงได้ทั้งที่ไม่น่าจะขึ้นสูงได้มันก็ขึ้นสูงได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ก็ยังไม่ถือตัวว่าอยู่สูงถือตัวว่าอยู่แค่ใต้ดิน ถ้าเราจะใช้เครื่องกลหนัก ช่วยแรงเครื่องกลธรรมดาลากเนี่ยมันก็ได้อยู่หรอกมันก็ไม่ได้ประหลาดอะไรเครื่องกลเราก็มี แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดการรวมสัมพันธ์น้ำใจที่เรามาร่วมกันเหน็ดกันเหนื่อยร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์สิ่งนี้ไม่ใช่ง่ายแล้วก็ทำกันดูอย่างระมัดระวังอาตมาดีใจอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่มีอุปัตวเหตุใดเลย
ครับคือ
อันนี้แหละสิ่งที่ยอดเยี่ยม
ครับ
แสดงถึงพวกเราระมัดระวังแสดงถึงพวกเรานี่ร่วมใจพร้อมใจไม่มีใครตะแบงไม่มีใคร รับฟังกันมีคำสั่งอย่างโน้นมีการตกลงกันอย่างนี้ทุกอย่างทุกคนก็รับฟังกันด้วยดีแล้วก็ต่างคนต่างคนต่างทำต่างคนต่างทำเรื่องก็เลยเกิดเรียบร้อย
ด้วยศรัทธาอันแรงกล้า ด้วยจิตที่มุ่งหวัง เพื่อพิสูจน์วิญญาณบุญที่จะสร้างสม เรา ชาวอโศก ต่างร้อยเรียงจิตใจ มุ่งมั่นที่จะนำเรือไม้ อายุนับได้ไม่น้อยกว่าครึ่งร้อยปี จากลุ่มน้ำเจ้าพระยา พระแม่คงคาแห่งสยามประเทศ สู่ดินแดนอันแสนไกล สถิตไว้ซึ่งกับกัน ยังราชธานีอโศก
การขนย้ายเรือไม้ลำใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเพื่อนำไปยังราชธานีอโศกต่างได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายทั้งหน่วยงานราชการและประชาชน
เมื่อเรือโคกใต้ดินบรรทุกด้วยรถเทเลอร์มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านราชธานีอโศกก็เป็นภาระแห่งความร่วมแรงร่วมใจของชาวอโศกจำนวนนับพันที่รอเวลานี้อย่างใจจดจ่อ
น้องมอต้นสู้ไม่สู้ พี่มอปลายสู้ไม่สู้ พี่ปวชสู้ไม่สู้ ทุกคนสู้ไม่สู้ โอ้โห รับรองครับพรุ่งนี้เรือรากถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนครับ
เราเปลี่ยน มาจาก
การลากเรือใจนะครับฉลองปีใหม่
ไม่จากขาไม่หา แรง
กลุ่มสองอยู่ไหน
พื้นที่ว่างให้เข้าเร็วตรงเบื้องนะครับตัดมาแถว
นะครับด้านแปลงผักทิศตะวันตก
อ้าวพร้อม เริ่ม ด้านโน้นหยุดด้านนี้ปิดด้านโน้นหยุดนะแต่เคลื่อนให้ช้าที่สุดนะครับ จัด position ระยะทางจากที่เราดึงมาจากโน่นถึงนี่ ประมาณ200 เมตร ไม่ถึง2 ชั่วโมงเราขึ้นมานี่แล้ว สามัคคีของผู้คน ทุกคนมาทำงานด้วยใจด้วยจิตวิญญาณกันพร้อมกันเลยและเราจะพิชิตภายใน2 ชั่วโมงนี้แน่ๆจะต้องถึงที่ เอาพร้อม อ้าวพร้อมแล้วเดิน
ท่านผู้ชมครับแทบไม่น่าเชื่อสายตาเลยนะครับตั้งแต่ผมเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นพลังมวลชนที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าและศรัทธาที่มีต่อพ่อท่านจะร่วมมือร่วมใจสร้างพลังกันมากมายโดยไม่ย่นย่อขนาดนี้เลยนะครับ ในที่สุดเราชาวอโศกก็ทำได้ สำเร็จแล้วครับ
สำเร็จแล้วค่ะ
สำเร็จแล้วครับ
สำเร็จแล้วค่ะสำเร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม
สำเร็จแล้ว
ก็เป็นความสำเร็จของชาวอโศกนะครับ ที่ได้ช่วยกันครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ที่ได้ช่วยกันลากนะครับ อย่างนี้นะครับสุดยอด